สวัสดีครับ สวัสดีผู้ใช้รถ automatic ครับ ปี 2010 ครับ ก็จะเป็นรถ Scoopy-i ตัวแรกครับ เป็นยอดฮิตครับของ Scoopy-i ตัวแรกนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำคู่มือนะครับ แล้วก็อะไหล่ทดแทนนะครับ ในการหมดอายุการใช้งานนะครับ หรือเสียจากการที่เราไม่ได้ดูแลรักษานะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ คู่มืออะไหล่นะครับรถ Scoopy-i ปี 2010 นะครับ รุ่นแรกนะครับ ก็อายุเยอะนะครับ ก็ต้องดูแลบำรุงรักษากันนะครับ ครับไปดูคู่มือที่ผมแนะนำนะครับ
มาดูในส่วนของ ฝาครอบฝาสูบ Scoopy-i ตัวเก่านะครับ เป็นอะไรที่ หมดอายุนะครับ หรือ ไม่ได้ซ่อมบำรุงรักษานะครับ อะไร ที่เราจะต้อง ซ่อมบำรุงรักษานะครับ วันนี้ผมมาแนะนำในส่วนของ ฝาครอบฝาสูบนะครับ ตัวแรกคือเบอร์ 2นี่นะครับ ครับ ประเกนฝาครอบฝาสูบนะครับ ก็มาเบอร์ 4นะครับ ยางรองนะครับ ยางรองน็อตตัวนี้นะครับ เบอร์ 4นะครับ ตัว เบอร์ 2ครับมันหมดอายุมันจะมีน้ำมันออกนะครับ ส่วนเบอร์ 4นี่เป็น ยางรองนะครับหรือซีลนะครับรองน็อต มันหมดอายุมันก็จะมีน้ำมันออกนะครับ ตามคู่มือนะครับ ครับวันนี้ผม มีอะไรรหัสแนะนำนะครับคือตัวนี้นะครับ ครับ ตัวซีลตัวนี้นะครับ เบอร์ 2นี้นะครับคือตัวนี้นะครับ ครับรหัสนี้นะครับ ต่อไปเบอร์ 4นะครับ เบอร์ 4เป็นตัวนี้นะครับ ครับของแท้ของ Honda จะเป็น ข้าง ตัวฝานะครับ ตัวข้างนอกก็จะเป็นเหล็กนะครับ ครับ เป็นเหล็ก ข้างหลังก็จะเป็นซีลยางนะครับ ถ้าเป็นอะไรทดแทนบางยี่ห้อนะครับ ก็จะเป็นยางแบบ ดำๆแบบนี้นะครับ ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ก็ในส่วนของการซ่อมบำรุงรักษานะครับ ก็ให้ใช้2โค้ดนี้นะครับ ครับรถจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ ครับขอบคุณ ในระบบฝาครอบฝาสูบ Scoopy-i เก่าครับ ไปดูรหัสกันครับ